สวัสดีเช้าวันอังคารอันสดใสค่ะทุกคน วันนี้จุ๊บกำลังจะเดินทางไปที่ RMS นะคะ หรือว่าเป็นกรมแรงงานของประเทศออสเตรียนะคะ จุ๊บจะไปลงทะเบียนเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อในกรมของที่นี่ซะก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มงานกับโรงแรมเนาะ HR บอกว่าจะขอ financial support ให้จุ๊บนะคะ เหมือนอาจจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไปกัน นี่คือ outfit ของฉันจ้ะ วันนี้เป็นวันที่สดใสนะคะ แดดออกแต่ว่าก็หนาวมากเช่นกันนะคะ ยังจะต้องใส่ผ้าพันคอ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ glove เพราะว่า ไม่มีที่เก็บ <laughs> วันนี้แดดออกแบบดีมากเลยค่ะ แต่ไม่ได้ทำให้อุ่นขึ้นหรอกนะจ๊ะ อากาศตอนนี้ก็คือ1องศาค่ะ ในเมืองที่จุ๊บอยู่ อันนี้คือโรงแรมใกล้บ้านฉันที่ฉันอยากจะเข้าไปทำงาน แต่ว่าเขาไม่รับฉันนะคะ <laughs> ฉันก็เลยต้องไปอีกที่หนึ่งที่มันอาจจะไกลกว่านิดหน่อย แต่มันก็ยังใกล้อยู่ นะคะ ก็เลยแบบอ้าว happy ตรงนี้นะคะ เป็นแม่น้ำ มีครั้งหนึ่งจูบัทะเลาะกับแม่ มันไม่เชิงทะเลาะว้าวไฟเขียวฉันจะวิ่งฉันจะวิ่งฉันจะวิ่ง โอเค เข้ามาได้แล้ว เป็นไฟเขียวนะคะ จูก็เลยต้องรีบวิ่ง เดี๋ยวไม่ทัน ต้องรออีก ไฟเขียวหน้า ตรงนั้นที่เป็นแม่น้ำ จุ๊บเคยทะเลาะกับแม่ครั้งหนึ่ง มันไม่ใช่ทะเลาะ จุ๊บเคย แม่อะ บอกว่าประหยัดนะลูก ใช้ตังค์ให้ประหยัดนะลูก สมัยนั้นยังเป็นออแพรอยู่เนาะ คือจุ๊บอะประหยัดไม่รู้จะประหยัดยังไงแหละ แต่แม่อะ ก็เป็นสาวที่ใช้เงินเป็น พูดอย่างนี้เหรอ แล้วแม่ก็จะแบบให้เราประหยัด แล้วแบบ โอ๊ย มันสิประหยัดจังไหน มาอยู่เมืองนอก เงินเดือนก็ซ้ำนี่ เสื้อกันหนาวก็ต้องซื้ออะทุกคน ถุงมืออะ หนาวจนมือแตกยังไม่กล้าซื้อเลย มันแบบ เราไม่รู้ว่ามันแพงหรือมันถูก แต่มันก็คือราคาปกติของเขา แต่แม่ก็ย้ำอยู่นั่นแหละประหยัดประหยัด โอ๊ย หูแล้ว ประหยัดนะมันประหยัดอยู่ แต่มันเสียมันประหยัดจากในเงินมันซ้ำนี่นะ ก็เลยแบบ ตอนนั้นก็มีปากเสียงกัน แล้วก็จะรู้สึกว่า น้อยใจอ่ะ แต่แม่ก็บอกให้เราประหยัดอยู่นั่นแล้วจุ๊บแบบ โอ๊ย ขอได้ไหม จะพูดอะไรก็ได้ หยุดพูดคำว่าประหยัด จุ๊บก็แบบ กระโดดร้องไห้ที่นั่นแบบ มันเหมือนน่ะ มันเหมือนน่ะ แม่จังบ่ได้นะ มันก็เลยกระโดดแล้วแบบ จะแบบเหมือนจนโตสั่นน่ะนะ มันแบบเศร้าเลยเศร้าเลยจังสินะ แล้วก็ไปร้องไห้อยู่ตรงแม่น้ำนั้นน่ะ แล้วคนที่เขาผ่านไปผ่านมา เขาก็มองจุ๊บแบบมองหลายครั้งจุ๊บก็แบบเอ้า แนมกูทำไมน่ะนะ แนมกูเห็นยังว่านะ ปะนี่ จนมาคือใดอีกทีหนึ่งอ๋อกูร้องไห้อยู่ตรงริมแม่น้ำเขาคงกลัวว่ากูจะกระโดดน้ำตายอะไรอย่างนี้ละมั้ง <laughs> ก็เลยแบบโอ๊ยน่าสูชีวิตอะนะ ตอนนั้นเป็นสาวออแพรเมืองนอก นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ออแพรอีกต่อไปแล้วจ้ะ ออแพรจบแล้วนะคะ ก็กำลังจะเริ่มงานใหม่ อันนี้เป็นเส้นทางเขาเรียกว่า Landstraße นะคะ ก็จะมี หลายสิ่งอย่างเลยที่ขายในจุดอยากได้ผ้ากันเปื้อนผืนนี้มากเลย แต่ว่ามันแพงมากเลยนะคะ มันเหมือนเป็นแบบ handmade อะไรอย่างเงี้ย ก็ตรงนี้ <laughs> แฝดน่ารักจัง เป็นเสื้อผ้าเป็น ร้านอะไรหลายๆอย่างนะคะ แบบหาซื้อได้เลย <sighs> หนาวอยู่เหมือนกันนะคะ มือแดงหมดแล้ว มือ เหี่ยวหมดแล้วมันหนาวเว้ย นะคะ จุ๊บเดินมาบ่อยมาก ทางเส้นนี้เดินมาทุกครั้งทุกวัน ทั้งมาเรียนทั้งมาช็อปนะคะ ทางนี้เป็นร้านกาแฟที่แฟนจุ๊บชอบมาก อันนี้ก็จะมีเสื้อผ้า เห็นรถเยอะๆแบบนี้ก็คือแพงมากนะคะ เขาก็จะมีแบรนด์ของเขาอะเนาะ อันนี้คือร้านถ่ายรูป ที่จะมาถ่ายตอนที่จะไปทำบัตรใหม่หรืออะไรก็ตาม ส่วนอันนี้เป็นร้านเหมือนเป็นร้านของฝากค่ะ เพิ่งรู้ว่าพี่เขาเป็นพี่คนไทย วันที่จุ๊บมา อันนี้ร้านเคบับ ฮัลโหล ทักได้ ทักเลยนะคะ ทักทุกคน ฉันคือสยามเมืองยิ้ม ฉันยิ้มให้ทุกคนค่ะ นี่คือร้านอาหารที่ก็หรูๆนิดนึง แต่ว่าจุ๊บไม่เคยเข้าไปหรอก ไม่ได้รู้สึกอยากกินนะคะ รู้สึกว่าตัวเองทำอร่อยกว่า <laughs> อันนี้เป็นห้องน้ำ เดินลงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟ อันนี้ร้านขายกระเป๋ารองเท้า นี่โปเตกาเป็น ขายยามาตรวจโควิดจุ๊บก็มาตรวจที่นี่นะคะ แต่มันมีหลายที่เลย นี่ Intimissimi อันนี้ก็โบเตก้าอีกอันหนึ่งนะคะ ตรวจโควิดขายยา มาไป นี่ร้านไหมพรม เขาจะว่าเราไหมที่เราถ่ายคลิปเขานะคะ อันนี้ร้านขายหนังสือ หนังสือเรียน หนังสืออ่านเล่น หนังสืออะไรก็ตามก็จะมีที่นี่นะคะ ซึ่งจุ๊บก็มาซื้อที่นี่เช่นกัน แพนดอร่า แพงแต่ว่า ไอโบบะตรงนี้นะคะ คือร้านชานมไข่มุก ส่วนอันนี้คือโรงเรียนที่จุ๊บเข้าไปเรียน มันจะมีข้างใน อันนี้เป็นทางเข้า แล้วข้างในก็จะเป็นตึกมากมาย นี่คือที่เรียนของจุ๊บเอง ซึ่งในถนนสายนี้ก็จะมี เนี่ย DM ก็จะเป็นที่ขายแบบของทั่วไป สำลีล้างหน้า ของกิน ข้าว อะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นของชำอะไรเงี้ยแหละ แล้วก็จะมีตรงนั้น Spar Market เป็น <laughs> อันนี้คือเพื่อน <laughs> เพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยได้ทักกันเบาๆ อ่ะ อันนี้คือ Spar Market ที่ก็เป็นของชำนะคะ เข้ามาซื้อเข้ามาอะไรได้ปกติ จุ๊บก็จะชอบมาซื้อที่นี่แหละ แต่อาจจะไกลหน่อย แต่ว่าก็ คนมันต้องกินต้องใช้อะเนาะ คือแบรนด์เสื้อผ้า ฮัลโหล เคยสมัครตรงนี้ด้วยนะคะ หรือเปล่านะ ตอนนี้หางานก็เห็นงานร้านนี้นะคะ มันเป็นงานแบบใกล้ๆบ้าน จุ๊บเดินมาทำได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่เคยสมัคร เพราะแฟนบอกว่าเธอรู้ไหมว่ามันคือร้านอะไรนะคะ เขามีความออกจะอยากจะวีแกนหน่อยๆ เขาก็เลยไม่ให้จุ๊บมาทำงานที่ร้าน <laughs> ที่มันเป็นเนื้อสัตว์นะคะ <laughs> ตลก อือฮึ อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านชาไข่มุกนะคะ ที่จุ๊บก็มากินแล้วก็มีบัตรสะสมแต้มของเขา ก็คือซื้อ10แก้วฟรีแก้วหนึ่ง แต่ว่ากว่าจะถึง10แก้วก็ต้องจ่ายไปประมาณ50ยูโรนะคะ <laughs> ถึงจะได้ฟรีมา5ยูโรเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นี่คือร้านที่เป็นชุด traditional ของเขานะ ซึ่งจุ๊บก็ไม่เคยมาซื้อหรอก ทำอะไรกันอะ ตรงนี้เรียกกันว่า Steiner Tor นะคะ เป็น อารมณ์แบบสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองนี้แหละนะคะ ถ้าใครมาก็อาจจะต้องมาเดิน Landstraße อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นบ้านจุ๊บเขาก็จะเรียกว่าถนนคนเดินหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้ ถ้ามาก็ต้องมาเดินนะคะ ถนนใจกลาง เมือง นะคะ จะมีบัสแถวนั้นในตัวเมือง แล้วก็มีบัสออกนอกเมืองด้วยนะคะ ซึ่ง ถ้าไปตรงนั้นก็จะไปเป็นห้าง แต่สามารถไปทางนั้นได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าจุ๊บจะพาเดินออกทางนี้ดีกว่า โอเค ตรงนั้นคือร้านคาเฟ่นะคะ ซึ่งก็ใหญ่มากแล้วก็ดูดีมาก ซึ่ง ตอนนี้เป็นตรงกลาง เดินไปอีกหน่อยจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ แต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้าย เราจะไปที่ RMS เน่ Arbeit Macht Service Krems นะคะ อ่านถูกไหมไม่รู้ อ่านไว้ก่อน ไปค่ะ อาจจะถ่ายอีกทีตอนกลับออกมานะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายได้ไหมค่ะ ก็ไม่อยากจะเสี่ยง ทุกคนคะ finally โอ้ย กูอยากสิตาย อ่ะ ขอบ่นหน่อยนะคะ เมื่อวานจุ๊บก็มา แต่ว่ามาลงทะเบียนนี่นั่นเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่จำเป็นที่เธอจะต้องลงนะ เพราะเธอจะเริ่มงานแล้วอาทิตย์หน้า โอเค จุ๊บก็กลับบ้านไปมือเปล่า แล้วก็ไปอีเมลบอกโรงแรม ว่าเขาไม่จำเป็นต้องลง และโรงแรมก็บอกว่าเธอจำเป็นจะต้องทำ เพราะว่าฉันจะได้ ขอ financial support ให้เธอ ก็เลยอ่ะโอเค งั้นฉันจะไปลง ก็เลยมาอีกทีวันนี้นะคะ ซึ่งมาอีกทีวันนี้พนักงานต้อนรับก็แบบอ้าว เกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาก็บอกว่าต้องมีนัดนะ วันนี้ไม่ได้ ก็เลยแบบอ่ะโอเค เตรียมใจว่ากูต้องมาอีกแน่นอนนะคะ สุดท้ายเขาก็โทรมาสักทีหนึ่ง พอเขาโทรไปแล้วก็เลยให้จุ๊บขึ้นมาที่ห้อง 12 พอจุ๊บมาแล้วก็ได้เจอพี่แม่บ้าน เขาเป็นคนไทยเหรอ หรือเป็นคนฟิลิปปินส์ไม่แน่ใจ เขาก็ทักจุ๊บนะคะ แล้วก็เลยได้คุยกันภาษาอีสาน <laughs> นิดหน่อยนะคะ แล้วคราวนี้ก็เลยได้เข้าไปที่ห้องของคนนั้น แล้วพี่แม่บ้านเขาก็บอกคนเนี้ยเป็น Chefin ใหญ่เลย เป็นหัวหน้าใหญ่ที่นี่ ก็เลยแบบอ่ะโอเค กูมาเจอหัวหน้าใหญ่ ก็รู้สึกว่าโอเค ทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อยนะคะ ก็เลยเข้ามา พอเข้ามาแล้วก็คุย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 กันไปสักพัก ก็เขาก็บอกว่าเขาเลยโทรไปหาโรงแรมนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะให้ทำอะไร จะอะไรยังไงนะคะ จุ๊บก็เลยบอกนี่ก็ไม่รู้ พอเขาโทรไปโรงแรม แล้วโรงแรมก็ไม่รับสาย เขาก็เลยบอกว่าอ่ะต้องมาใหม่ ก็บอกโอ๊ย งั้นฉันขอโทรหาโรงแรมอีกครั้งได้ไหม ก็เลยบอกเขาไปแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่า โอเคโทรเลยโทรเลยนะคะก็พอโทรไป ก็เขาก็รับสายแล้วเขาก็คุยกัน พอคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าโอเคอีจุ๊บรอดแล้วนะคะ ฮัลโหล อีจุ๊บรอดแล้วก็เลยรู้สึกแบบอ่ะโอเคเขาก็คุยกันเองสุดท้ายเขาก็ทำให้จุ๊บแบบ Tschüss Dankeschön เขาก็แบบทำให้อีจุ๊บเสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วก็ได้ใบนี้มาก็เลยรู้สึกแบบโอเคกูรอดแล้วเหลือแค่ตอนนี้นะคะ เหลือด่านสุดท้ายคือการที่จุ๊บอะจะต้องไปที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเซ็นสัญญาแล้วก็เริ่มงานในวันที่ 6 นี้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือวันอังคารวันที่ 6 ก็คืออีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าคือวันจันทร์ในอาทิตย์หน้านะคะ ก็เลยแบบโอ๊ยโอเคนะ ก็ทำทุกอย่างมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทุกคนสิ้นปีที่แล้ว แต่หางานจนได้งานจนตอนนี้ก็รู้สึกแบบโอเค กูจะได้ไปเริ่ม chapter ใหม่แหละ มันจะได้แบบ จะได้เสร็จไปสักทีนะคะ อ้าว จุ๊บลงมา จุ๊บก็ลุ้นว่าจุ๊บจะเจอพี่แม่บ้านไหมอะแต่ก็ไม่เจออะทำไงดีอะ อยากจะได้contact ของพี่เขาอะ ทำไงดีอะไม่เจออะทุกคน ต้องขึ้นไปอีกรอบเหรอ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะ ไว้เดี๋ยวค่อยคุยกัน น่าจะได้เจอกันอีกแน่นอน คิดว่านะ เพราะบ้านเขาอะอยู่ตรง Landstraße ที่จุ๊บเดินผ่านมาที่จุ๊บถ่ายวิดีโอเยอะๆให้เพื่อนๆดูอะ บ้านเขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นแถวๆนั้นเลย แล้วจุ๊บก็แค่เดินเลยไปอีกนิดนึงก็จะไปเป็นบ้านจุ๊บแหละ ก็เดี๋ยวจุ๊บจะได้มีเพื่อนคนไทยเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ โอเคสำหรับการทำอันนี้กับ RMS ก็ จบแล้วนะคะ หุยกว่าจะทำได้ก็นานเติบนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ จุ๊บอยากจะจบมันไว้แค่นี้เพราะว่าจุ๊บถ่ายยาวมากแล้วก็เยอะมากนะคะ ดูแค่ระหว่างทางนะคะ ว่าตรงนั้นนะมันมีอะไรบ้างแค่นั้นนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปหลังจากที่จุ๊บเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็อาจจะมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็รอรับชมกันคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ